ควันบุหรี่ฆ่าชีวิตคนได้อย่างไร ฆ่าแบบช้าๆ แต่แน่นอน เริ่มต้นด้วยประโยคง่ายๆ แต่แรงมาก บุหรี่ไม่เคยฆ่าใครทันที แต่มันค่อยๆ เปิดประตูไปสู่โรคที่พรากชีวิตคนทีละลมหายใจ ควันบุหรี่ที่หลายคนคิดว่าเป็นแค่ควันสีเทาๆนั้น แท้จริงแล้วประกอบด้วยสารเคมีกว่า เจ็ดพัน ชนิด ในจำนวนนี้มีอย่างน้อย เจ็ดสิบ ชนิด เป็นสารก่อมะเร็งโดยตรง ภายในหนึ่งคำสูบ สิ่งที่เข้าสู่ร่างกายไม่ใช่เพียงนิโคตินเท่านั้น แต่ยังรวมถึง ทา ยางเหนียวเกาะปอด คาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซพิษในควันรถ ฟอร์มาลดีไฮด์ สารดองศพ แอมโมเนีย พบในน้ำยาล้างห้องน้ำ สารหนู โลหะหนักเช่น แคดเมียม แทนทาลัม นิกเกิล และทั้งหมดนี้ไม่ได้จบที่ปอด เพราะเมื่อเราสูดเข้าไป มันจะผ่านเข้าสู่กระแสเลือด แล้วกระจายไปทั่วร่างกาย ควันบุหรี่ทำงานอย่างไรในการทำลายร่างกาย ขั้นตอนเกิดขึ้นเงียบๆแต่ต่อเนื่อง ระคายเคืองเยื่อบุในปากและลำคอ ทำลายผนังหลอดลม เข้าไปฝังตัวที่ถุงลมปอด ซึมเข้าสู่กระแสเลือด ทำลายหลอดเลือดทั่วร่างกาย ในช่วงแรกคุณอาจยังรู้สึกปกติ แต่ภายในร่างกายกลับกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงทีละเล็กทีละน้อย เลือดหนืดขึ้น หลอดเลือดตีบและแข็งตัว หัวใจต้องสูบฉีดแรงขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผลลัพธ์คือ ความเสี่ยงต่อหัวใจวายเฉียบพลัน หลอดเลือดสมองตีบ แตกตัน อัมพฤกษ์อัมพาต ไตวาย ภาวะหยุดหายใจกระทันหัน ปอด อวัยวะแรกที่รับเคราะห์ ปอดของเรามีถุงลมเล็กๆ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ล้านถุง หน้าที่คือแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์ แต่ทาในบุหรี่จะทำสิ่งนี้ เคลือบสู่ผิวถุงลม ทำลายขนเล็กๆ ที่ไว้กวาดดุด ลดประสิทธิภาพการแลกเปลี่ยนก๊าซ ทำให้เหนื่อยง่าย หายใจติดขัด เมื่อผ่านไปหลายปี ถุงลมจำนวนมากจะโป่งพองและแตก กลายเป็นโรคที่เรียกว่าถุงลมโป่งพอง ผู้ป่วยต้องหายใจหอบอยู่ตลอดเวลา บางคนต้องพกถังออกซิเจนไปไหนมาไหน เพียงเพราะอยากสูบให้หายเครียดในช่วงหนึ่งของชีวิต ควันบุหรี่กับเลือดและหัวใจ ควันบุหรี่ทำให้เกิดสิ่งสำคัญ สาม อย่าง เลือดจับตัวเป็นลิ่มง่ายขึ้น ผนังหลอดเลือดบาดเจ็บ ไขมันไปเกาะสะสมมากขึ้น แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ หลอดเลือดหัวใจตีบ หลอดเลือดสมองอุดตัน หัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน คนจำนวนมากเสียชีวิตโดยไม่ทันตั้งตัว ล้มลงต่อหน้าครอบครัว เพียงเพราะลิ่มเลือดก้อนเล็กๆอุดตัน ควันบุหรี่ไม่ได้ทำร้ายแค่คนสูบ คนที่ไม่ได้สูบแต่ต้องอยู่ใกล้คนสูบ เรียกว่าผู้รับควันบุหรี่มือสอง อันตรายแทบไม่ต่างกัน และรุนแรงมากใน เด็กเล็ก ทารกในครรภ์ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคปอด หอบหืด ผลที่พบได้บ่อย เด็กป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจบ่อย น้ำหนักเด็กแรกเกิดต่ำ เพิ่มความเสี่ยงทารกเสียชีวิตเฉียบพลัน เด็กหูอักเสบเรื้อรัง พัฒนาการทางสมองช้าลง จึงพูดได้ชัดว่า บุหรี่ไม่ได้ฆ่าแค่คนสูบ แต่มันยังทำร้ายคนที่รักคนสูบอีกด้วย ควันบุหรี่ทำให้เซลล์มนุษย์กลายเป็นมะเร็งได้อย่างไร หลายคนสงสัย ควันบุหรี่เข้าไปแล้วทำไมถึงกลายเป็นมะเร็ง คำตอบคือ มันไปยุ่งกับ ดี เอ็น เอ ซึ่งเป็นแผนที่ชีวิตของเซลล์เรา ดี เอ็น เอ คืออะไร ดี เอ็น เอ คือ คู่มือการทำงานของเซลล์ สิ่งที่กำหนดการเจริญเติบโต การซ่อมแซม การตายของเซลล์ ระบบควบคุมไม่ให้เซลล์แบ่งตัวมั่วๆ เมื่อ ดี เอ็น เอ เสียหาย ระบบควบคุมนี้จะพัง เซลล์จะเริ่มแบ่งตัวแบบไร้ระเบียบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมะเร็ง สารก่อมะเร็งในควันบุหรี่ทำอะไร ในควันบุหรี่มีสารก่อมะเร็งสำคัญจำนวนมาก เช่น เบนโซไพรีน ไนโตรซามีนจากยาสูบ เอ็น เอ็น เค เอ็น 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 โพลีไซคลิก อะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน พี เอ เอช เบนซีน ฟอร์มาลดีไฮด์ เมื่อเข้าสู่ร่างกาย สารเหล่านี้จะจับกับ ดี เอ็น เอ ทำให้โครงสร้าง ดี เอ็น เอ บิดเบี้ยว เซลล์พยายามซ่อมแซม แต่ถ้าซ่อมผิด เกิดการกลายพันธุ์ เซลล์ที่ผิดปกติจะแบ่งตัวต่อไปเรื่อยๆ สะสมกลายเป็นก้อนมะเร็ง นี่ไม่ใช่เรื่องทันทีทันใด แต่ใช้เวลาเป็นปีหรือหลายสิบปี ดังนั้นคนที่สูบมานานจึงเสี่ยงสูงมาก มะเร็งที่เชื่อมกับควันบุหรี่ ไม่ใช่แค่มะเร็งปอดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมะเร็งกล่องเสียง มะเร็งลำคอ มะเร็งช่องปาก มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะปัสสาวะ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งปากมดลูก มะเร็งไก่ เพราะสารพิษเดินทางผ่านทางเดินหายใจ กระแสเลือด การกรองของไต การขับออกทางปัสสาวะ ทุกจุดที่มันผ่านคือพื้นที่เสี่ยง ทำไมบางคนสูบแล้วไม่เป็น บางคนกลับเป็นเร็ว คำตอบคือ พันธุกรรมแตกต่างกัน ความสามารถซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ไม่เท่ากัน ระยะเวลาที่สูบ จำนวนมวนต่อวัน อายุที่เริ่มสูบ การสัมผัสควันมือสองเพิ่มความเสี่ยงสองเท่า แต่สิ่งหนึ่งเหมือนกันคือ ไม่มีคำว่าปลอดภัย ไม่มีปริมาณที่เรียกว่า นิดเดียวไม่เป็นไร ข่าวดีสำคัญมาก ถึงตรงนี้เหมือนภาพจะดูมืดมน แต่มีข่าวดีที่สำคัญมาก เมื่อเลิกสูบ ยี่สิบ นาที ความดันและชีพจรเริ่มปกติ สิบสอง ชั่วโมง ระดับคาร์บอนมอนอกไซด์ลดลง สองถึงสิบสอง สัปดาห์ ระบบไหลเวียนดีขึ้น หายใจดีขึ้น หนึ่ง ปี ความเสี่ยงโรคหัวใจลดลงครึ่งหนึ่ง ห้าถึงสิบ ปี ความเสี่ยงมะเร็งหลายชนิดลดลงชัดเจน ร่างกายเราอยากฟื้น เพียงแค่หยุดทำร้ายมัน ปิดท้าย คำถามที่ควรถามตัวเอง ควันมวลนี้คุ้มกับลมหายใจที่สั้นลงหรือไม่ สุขภาพของเราควรถูกแลกกับควันไม่กี่วินาทีไหม คนที่เรารักสมควรต้องหายใจเอาพิษเข้าไปหรือไม่ บุหรี่ไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือการเลือกเส้นทางชีวิต และทุกวันนี้คุณยังมีสิทธิ์เลือกอยู่ มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก และหลายคนมักไม่ทันสังเกต ควันบุหรี่ไม่ใช่แค่ทำลายสุขภาพในวันนี้ แต่มันกำลังขโมยอนาคตของเราไปอย่างช้าๆ ลองคิดดูว่า เราทำงานหาเงิน หาความมั่นคง วางแผนอนาคต อยากอยู่ดูคนที่เรารักเติบโต อยากใช้ชีวิตในวัยชราอย่างสบาย แต่ควันบุหรี่เหมือนคนที่คอยมายืนข้างหลัง แล้วกระซิบว่า ไม่เป็นไร สูบไปเถอะ เดี๋ยวค่อยเลิก ในขณะที่อีกมือของมัน ค่อยๆตัดเวลาชีวิตออกทีละวัน ทีละปี โดยที่เราไม่รู้ตัว หลายคนคิดว่ายังไม่เป็นไร เราแข็งแรงอยู่ แต่มะเร็ง โรคหัวใจ และโรคปอด ไม่ใช่เสียงดังหรือเตือนก่อนมา มันมาในวันที่เราไม่พร้อมที่สุดเสมอ บางคนรู้เมื่อสายเกินไป รู้ตัวอีกทีตอนหมอบอกว่า ปอดเสียไปแล้วครึ่งหนึ่ง ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ต้องผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออก หรือไม่ก็ต้องทำคีโมอย่างยาวนาน และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่ความปวดร่างกายของผู้ป่วยเท่านั้น แต่คือสายตาของคนที่รักเขา ที่ต้องยืนมอง โดยช่วยอะไรไม่ได้เลย อีกด้านหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึง บุหรี่ไม่ได้แค่เผาปอด แต่มันเผาเงิน เผาเวลา เผาความฝัน เงินที่ซื้อบุหรี่ทุกวัน ทุกเดือน ทุกปี รวมกันแล้ว คือค่าเรียนลูก ค่าเที่ยวที่อยากไป เงินเก็บยามฉุกเฉิน หรือแม้แต่ค่ารักษาตัวเองในอนาคต สุดท้าย บุหรี่จบลงที่ไหน มันเผาไหม้กลายเป็นควัน หายไปในอากาศ แต่ผลเสียของมันยังคงอยู่ในร่างกายเราอย่างยาวนาน เลือกทางที่ต่างออกไป สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าเคยสูบมานานแค่ไหน แต่คือว่าวันนี้เราเลือกอะไร ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดกับอดีต เพราะทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่ คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ถามตัวเองเบาๆว่า อยากหายใจอย่างเต็มปอดไหม อยากอยู่ใช้ชีวิตกับคนที่รักไปอีกนานแค่ไหน อยากให้ร่างกายเป็นเพื่อนหรือเป็นศัตรูกับเรา ควันบุหรี่เป็นเพียงควัน ลอยมาแล้วก็หายไป แต่การตัดสินใจของคุณวันนี้ อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตได้